ของพระเวสสันดรองค์ชินสีท่านได้กล่าวสอนจะแลเป็นกลอนให้โยมฟังตอนต่อไป พระพุทธนสดีมเหสีมขวานก่อนจะดับขันสิ้นชีพตักสายนางได้รับเอาพรของพระอินทร์ไปแล้วนางก็ได้โจติลงมา
พรสิบ ประการของท่านอินองค์ก็สมประสงค์ตามปรารถนาเกิดมาเป็นบุตรธรรมทราชราชา จนชันนันสาได้สิบหกป
แล้วอาภิเษกกับเจ้ากรุงสนชายแล้วนางก็ได้เป็นมเหสี
ี
โยมมาไม่นานพระนางก็ตั้งนาภีพระพุทธสดี ให้แสนปรินดา
เพราะกายกำหนดทวนทศ สมาธินางขอประพาสเยี่ยมเหล่าวงศาพระเจ้ากรุงสนชัยจึงให้พระชายาเสด็จ ไปหา บิดาท่านใด
พอมาถึงตรอกศอกซอยพ่อค้านางก็ปวดขับพานอจนทนไม่ไหว จึงได้คลอดบุตรออกมาเป็นชายแล้วตั้งชื่อให้มีนามว่าเวสสันดร
ครั้นอยู่ต่อมาไม่สองชาตินานเวสสันดรนั้นมีโคเคียงมอนแต่งกับนางมัตสี แม่สิงอรชร จน ตั้งโอทรสมดังฤทัย
กำเนิดโอรสสวยสดผ่องสีนามว่าพระชาลี ผู้งามผ่องใส อยู่มาไม่นานโนประมาณเท่าไรมัดสี ก็ได้คลอดบทอีกคร
เป็นคั
ง
นที่สองรองพระชาลีกำเนิดบุตรีชื่อว่าแก้วกันหา เป็นที่รักใครของพระบิดาพระเจ้าปู่เจ้ายา ก็ทรงยินดี
จะกล่าวถึงเรื่องเมืองกะลิงคราชให้แสนอนาถบ้านเมืองเรานี้อดอยากปากแห้งภัยแล้งราวีฝนฟ้าก็ไม่มีจะตกลงมา
ฝ่ายเจ้าเมืองคลิงนคราชจึงตรัสประพาสให้อมาตย์มหา ทั้งเหล่า ทหารพร้อมท่านเสนา มารวมปรึกษาอยู่พร้อมหน้ากัน
พอดีเทวาเข้ามาดอนจิตใจให้อมาตย์แปดนายที่นั่งอยู่นั้นให้นึกถึงองค์ผู้ทรง ในทานมีคดนาชสารอยู่ที่เมืองสีเพี
ถ้าหากเราได้มาไว้กับเมือง
ยง
ปัญหาของเรื่องภัยแล้งเรานี้ก็จะหมดไป พนอโดยทันทีฝนฟ้า จะมีเนตกต้องตามมา
ฝ่ายเจ้าเมืองกะเลงนคราชจึงตรัสพระพาดให้อมาตย์ทั้งแปด นั้นนา ไปขอช้างพลายปัจจัยยนาต่อองค์ราชา พระเวสสันด
อมาตย์รับคำตามพระบัญชาแล้วเดินมุ่งหน้า
ร
โอราเร่งร้อนพอถึงสี่พี สุริร้อนร้อนจึงได้พักนอนกันเสียก่อนหนึ่งคื
พอตกถึงตอนเวสสันดรให้ทานพราหมณ์ทั้งแปดนั้นพากันลุกขึ้นนวนีหรือนอโอพ่อควันยืนเวสสันดรผู้ชื่น
น
ในทางทาน
จึงขอทานช้างที่ตั้งใจมาประยกมือวันทา สรรเสริญในพระสารเวสสันดรจึงให้ช้างไป เป็นทานจึงได้เกิดการโกลาหลวุ่นวาย
ทั้งเหล่าผู้คนชาวพรเนื้อละเมืองต่างก็แค้นเคืองพากันขับไล่พากันไปเฝ้าเจ้ากรุงสนชัยถ้าคืนปล่อยไว้เดี๋ยวภัยจะม
ให้รีบประหารเสียในเจ็ดวันคืนปล่อยไว้นานบ้านเมืองเรานี้ก็จะวอดวายทั่วในสิพีขอพระองค์นี้ประหารเร็วไว
ี
นะ
ฝ่ายเจ้าเมืองนครศรีพีกลัว ว่าลูกนี้ชีพต้องตักใส่จึงกล่าวขอโทษท่านโปรดอภัยจำเราจะให้ลูกไป จากวัง
ทรงมีบัญชา พระเวสสันดรลูกเอ๋ยจงแรมร้อนอย่าได้คืนหลังความผิดร้ายแรงแสลงเวียงวางมันลูกเอ๋ยอย่าชังในพระ บิดา
ฝ่ายพุทธสดีให้แสนอาดูลจึงเข้ากราบทูลยกโทษเถิดนา จะขับโลกใหญ่ให้ทรมาทางพิษไข้ป่าก็เปรอะเปื้อนไป
เจ้ากรุงสนชัยจึงได้กล่าวชี้ว่าบท สดีนี่เราจะทำชนายเราเป็นกษัตริย์เมื่อตรัสออกไป กลับคำนี้ไม่ได้หรอกนั่นน้องยาง
พระเวสสันดรก็ทรงรู้ดีความผิดครั้งนี้ร้ายแรงหนักหนา จึงบอกมัดสีพีนี้ขอลาขอเจ้าแก้วตาจงรักษาตัว
มัทสีบอกว่าตัวข้าต้องตายเนื้อถ้าหากน้องไรเสิงกระหม่อมพัวถึงจะอยากไรเพียงไว้ที่วางขอตั้งใจวาง ติดตามพี่ไป
พออรุณรุ่งพุงรัตนสมีกษัตริย์ทั้งสี่เข้ามาทูลถวายทรงกรมกาปลาแล้วยาตราเร็วไวแล้วขึ้นรถไป จากพระนครพอพ้นเขตคามมีพลามทั้งสี่มา สะดุดีคอรถและมา พระเวสสันดรให้แล้วก็ใครครา เสด็จมามุ่งหน้าสู่ป่าหิมมาพาน จะกล่าวถึงองค์สีกษัตริย์ตราออกจากพาราเขาเดินดอง เอ๋ย พระเวสสันดรโส ริยาวงเท้าเธออุ้มองค์นะพอชาลีชมนางมัดสีแม่การลยาอุ้มแก้วกันหา กุมาลีออกตามเสด็จเอ่ย พระสามีเดินจรลี เดินจรลีมาไหนพลาย
ที่พากร ก็อ่อนอับ เย็นเย็นเย็นสระเย็นระยับ ลงไรไร ชนีน้อยน้อยนี่มันก็ห้อยกิ่งไม้ร้องรำพิไร อยู่บนยอดยางที่กษัตริย์ตราสดับเสียงได้ยินสำเนียงฉันนี้นางบางหวนพระไทย ให้ ระคามคิดถึง สุรางที่เคยเลี้ยงก่อน
เอ้ยแจ้วแจ้วแววเสียงสนอสำเนียง ชะนีวอนเรียกผัววอยวอย สำอ้อยอ่อนเที่ยวเร่ร่อนนะสัญจรไพรร้องเรียกผัว วังนะว่าผัววอย ผัวโวยทำไม ไม่โหยให้เมียชื่นใจ โอลาโอลิงคางโอโอบางลิงลมบางก็ลอยกลิ้งกลมตามล้อมเนื้อพระพาย
จับตะโก มาจับ ตะโกมตะเกียกตะกาย แล้วหาย พระเลดรอยเหมือนเราทั้งสี่ มาเดินไป ไม่เห็นจะมีใคร เห็นจะมีใครจะติดตามต้อยเป็นเวรมาซ้ำเป็นกรรมมาพลอยซัดให้เรือนรอย จากภารัง
มาสีเอ๋ยนกสาริกาส่งเสียงจ้า ทางนาฟัง ว่าสา ริกา ที่นอกวังมันส่งเสียงดัง วังเวงพลาย กันหาเอ๋ยพอเห็นว่านอนมันอุ้มลูกอ่อน แอบนาอุราเปรียบนาบิดอน และมารดาอุ้มแก้วกันหา กุมารีเมื่อแรกเราอยู่ บุรีรัตน์เคยเป็นเอกเนื้อกษัตริย์ พนารีเคยได้ปลอบเนื้อประโลม ไม่ชมสี แล้วชวนชี ให้ชมวางนนนกนางนวลนี่มันก็ชวนนางนอนนนเนดูว่าวอน บินตามหลัง ดูว่าวอนอ่อนใจ จังดูมันส่งเสียงดัง ดูหวานเย็น ที่ผากอนก่อนอาบ ว่าเย็นเย็นเย็นตาระเย็นระยับ ลงลายลายชะนี สี่กษัตริย์ตรา ก็คลาคลายเข้าสู่ไพร พันนานดอน เอ ในกันทศพรกล่าวถึงพระนางผุสดีได้ขอพรสิบประการและก็ลงมาจุติยังโลกมนุษย์แล้วก็ได้อภิเษกกับพระเจ้ากรุงสนชัย มีพระราชโอรสหนึ่งพระองค์ก็คือพระเวสสันดรในการนี้มีพระคาถาประดับไว้สิบเก้าพระคาถา ในการที่สองได้กล่าวถึงองค์สมเด็จพระเวสสันดร เมื่อเจริญวัยใหญ่ขึ้นมา ก็ได้อภิเษกกับพระนางมัตสีมี พระโอรสก็คือ พระเจ้าพระเจ้าพระชาลีนมีธิดาก็นามว่ากันหา โยต่อมาชาวเมืองกลิงคราชเกิดข้าวยากหมากแพงรู้ว่าพระเวสสันดรนั้นมีช้างคู่บุญบารมีคือช้างปัจจยนาเคนจึงได้แต่งราชทูตประทูลขอพระเวสสันดรก็ทรงยกให้ เมื่อพระเวสสันดรทรงยกให้ประชาชนไม่พอใจกราบทูลพระเจ้ากรุงสนชัยให้ประหารชีวิต ด้วยความรัก ลูกพระเจ้ากรุงสนชัยจึงหากลอุบายขับไล่เนรเทศพระเวสสันดรออกจากพระนครในการนี้ชื่อว่าการหิมพานต์มีพระคาถาประดับไว้หนึ่งร้อยสามสิบสี่พระคาถา ในการที่สามได้กล่าวถึงพระเวสสันดรเมื่อพระองค์ทราบข่าวว่าจะถูกเนรเทศออกจากพระเวสเขตเวียงชัยไอสวรรค์พระองค์ก็ไม่ได้ เสียพระทัยยินดีที่จะออกไปอยู่ป่าอยู่ดงเขาวงกต ดังนั้นก่อนที่จะได้ออกจากพระนครไปก็ได้มีโอกาสได้ทำสัตตดกมหาทานจนครบสองราตรีหลังจากนั้นพระเวสสันดรพระนางมัตสีชาลีกัณหาก็ไปกราบทูลพระเจ้ากรุงสนชัยพระนางผุสดีเพื่อจะออกไปอยู่ป่าอยู่ดงเขาวงกตถึงแม้ว่าพระเจ้ากรุงสนชัยพระนางผุสดีจะอ้อนวอนให้พระ เวสสันดรนั้นอยู่แต่ว่าเมื่อพระเวสสันดรออกไปก็อ้อนวอนให้พระนางมัตสีนั้นอยู่กับปู่กับย่า พร้อมด้วยหลานรักทั้งสองแต่ว่าพระนางมัตสีไม่ยอมอยู่ยอมติดตามพระเวสสันดรไปทุกหนทุกแห่งพร้อมทั้งกัณหาชาลี เมื่อลาพระเจ้ากรุงสนชัยพระนางผุสดี แล้วพระเวสสันดรพระนางมัตสีชาลีกัณหาก็ขึ้นสู่ราชรถมีแก้วแหวนเงินทองก็ใส่ไปมากมายประชาชนชาวเมืองยาจกบริโภคคนขอทานก็มาทูลขอ ทรัพย์สินเงินทองพระองค์ก็ทรงบริจาคให้จนหมดสิ้น พร้อมทั้งรถและม้าและแล้วพระเวสสันดร พระนางมัทรีก็เดินออกจากพระนครด้วยฝ่าพระบาทมุ่งหน้าไปสู่เมืองเจตราชก็จบในการที่สามคือกันทานาการซึ่งมีพระคาถาประดับไว้สองร้อยเก้าพระคาถา และกันที่สี่คือกันวันนประเวศกล่าวถึงพระเวสสันดร พระนางมัทรีชาลีกันหา เสด็จมาถึงยังเมืองเจตราชก็เป็นเวลาพบค่ำพระเจ้าเมืองเจตราชออกมาทำการต้อนรับที่ หน้าศาลาแล้วก็พักผ่อนไม่ยอมเข้าไปในพักในเมืองพอรุ่งเช้า พระเจ้าเมืองเจตราชก็ออกไปส่งพระเวสสันดร จนไปทั้งถึงขอบเขตใกล้ๆเขาวงกตก็แต่งตั้งให้นาย พรานเจตบุตรนั้นเป็นนายด่านรักษาด่านแดนไพรห้ามมิให้ใครไปรบกวนองค์สมเด็จพระเวสสันดรกับพระนางมัทรี เมื่อแต่งตั้งนายพรานเจตบุตรเป็นนายด่านแล้วพระเจ้าเมืองเจตราชก็เสด็จกลับเข้าสู่พระนครพระเวสสันดรพระนางมัทรีก็เสด็จไปถึงเขาวงกตก็หาที่พักพาอาศัยไม่ได้ก็ร้อนถึงองค์อินทราธิราชได้สั่งให้วิษณุกรรมนั้นเนรมิตบรรณศาลาขึ้นสองหลังมีกระเช้าสารสลคาน เครื่องย้อมฝาดเมื่อพระเวสสันดรเห็นดังนั้นก็อธิษฐานเพศเป็นดาบสพระนางแก้วมัทรีก็อธิษฐานเพศเป็นดาบัสนี เมื่อกษัตริย์ทั้งสองอธิษฐานเพศเป็นดาบสดาบัสนีแล้วต่างก็ทำกติกาให้สัญญาต่อกันว่าต่อแต่นี้ไปจะไปคบหาสมาคมกันในยามค่ำคืนเหมือนอย่างตอนเป็นคารวาสพระนางแก้วมัทรีก็รับคำและรับอาสาจะหาผลหมากรากไม้มาปฏิบัติกษัตริย์ทั้งสามพระองค์ให้มีความสุขก็ปรากฏว่ากษัตริย์ทั้งสี่พระองค์มีความสุขอยู่ที่เขาวงกตแห่งนั้นเป็นเวลาเจ็ดเดือนเต็มในการที่สี่กันวันนประเวศก็มาจบลงตรงนี้ซึ่งมีพระคาถาประดับไว้ห้าสิบเจ็ดพระคาถา ก็เป็นอันว่าจบแล้วสี่กันโยมลั่นคองสามครั้งดังๆโยมก็สาธุพร้อมกันดังๆสามครั้งจ้า สาธุโยมไหนสาธุครบสามครั้งวันนี้ซื้อสามตัวก็ขอให้ถูกจริงๆได้โยมเด้อ
อืม
คนไหนได้สาธุสองครั้งก็ถูกเลขสองตัว คนไหนได้สาธุครั้งเดียวไม่ทันก็ซื้อสามตัวสองตัวก็ถูกตัวเดียว <laughs> ขอให้โชคดีกันทุกคนบ่ายนี้โยมนะฮะ อ่ะต่อไปกันที่ห้าคือการชูชกได้กล่าวถึงพราหมณ์ชราตาชูชกมีอาชีพในการขอทาน ขอตั้งแต่เล็ก จนโต